เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
เอามาเร็ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
หวัดดีนะครับพวกมึงกลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆรบกวนหน่อยนะครับฝากพวกมึงกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กูหน่อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆมาเกมนี้นะครับเพื่อนๆเกมใหม่3วิญญาณนะครับ3ทหารเสือดินน้ำไฟนะครับเพื่อนๆหรือว่ากูเรียก I am Groot นะครับเพื่อนๆนึกถึงต้นไม้นึกถึง I am Groot เลยนะครับเกมใหม่ล่าสุดของค่าย PG แต่วันนี้ดูทุนนี่ 8,000 ไอสัตว์ถึงเวลาแล้วจะเล่นของแรงสักทีนะครับ bet หยาบๆ bet โหดๆหน่อยนะครับทุนแบบนี้ จ่ายสวยๆกูชิ่งเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> ก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับฝากในกลุ่ม Lucky Time เหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ7รอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยแจ้ง3ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็joker นั่นเองนะครับคลาส4เกม7รอบไอสัตว์มึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับกูก็มาตามที่แอดมินแจ้งเหมือนกันนะครับแอดมินแจ้งเกมไหนก็ตามนะครับเพื่อนก็จะมีเกมแนะนำด้วยในกลุ่ม เล่นคนเดียวยังไงมึงก็ไม่รู้นะครับเพื่อนมีกลุ่มได้เปรียบมีชัยกว่าครึ่งเลยนะครับจะเล่นเกมที่มันถูกต้องนะครับจะได้แตกนะครับเหมือนคนอื่นเขาเล่นคนเดียวนี่เสี่ยงเกมมันเยอะนะครับ เป็นพันเป็นหมื่นเกมเลยนะครับไม่ไหวหรอกอย่างนั้น แต่การแจ้งเกมมันก็ไม่100%นะครับเพื่อนทำความเข้าใจสล็อตนิดนึงมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลย เอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะ ไม่ลงไอสัตว์ ซื้อเลย มานะครับดอกแรก มา 5,000 ไอสัตว์เหลือไว้ 2,700นะครับกันเหนียวไว้ โอ้โหใจเต้นตึกตึกตึกเลยนะครับซื้อแพงสุดเลย5250มา12หมุน นะครับเกมนี้ข้อดีนะครับตัวแพงหล่นเนี่ย แต่โคตรโหดเลย เคใบไม้โอ้โหต้องให้คอมโบออกด้วยเกมนี้น่าเล่นกว่ากำนันอีกช่วงนี้ความคิดกูนะ เพราะเกมใหม่มันจ่ายดีไงนะครับ อุ้ยไฟโอ้โหเซตโจรอย่างนี้โอ้โห 1,600 ไอสัตว์ ร้องเขาตื่นเต้นเดี๋ยวกูมาชักคูณต่ำๆอุ้ย 5,000 คืนทุนแล้วนี่วะ โอ้โห มัวไปบ่นไฟอยู่ โอ้ คอมโบชุดนี้ 4,800 รู้สึกว่าเห็นเป็นคูณ18นะครับเพื่อน3 4 3เห็นไหมตัวคูณ ยังไงไฟ ได้ป่ะ โอ้โหมันกูต้องการไฟเล็กนี่ว่ะโอ้ไฟใหญ่แถวแรก ห้าหมุนอ้าว เฮ้ย เอ้า เอ้ย หาเลยเนี่ย โอ้โหไม่มาเลย โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้5,096ขาดทุน200อีกกูนะครับ100กว่าโอ้โห มาสักทีโอ้โหวายสอง โอ้โหเปิดซะสวยเลยที่เราว้าวล้วนๆเลย คิว ทุน 8,000 ตอนนี้ 7,000 7,700 นะครับ ยังดีที่ว่าใกล้ทุนเดิมอยู่ นะครับไม่เสียหาย คิว เอ๊ะ เหมือนใบไม้ใบหนึ่ง ที่หลงลืมไว้ในป่า ยังไงใคร วายสองลูกไฟติดเอ โอ้โหเอาน้ำเอาได้นี่ว่าน้ำ804ต้องซื้อละมั้งมา เบ็ดเดิมเนี่ยแหละนะครับเพื่อนๆไม่อยากเปลี่ยนเบ็ดนะครับเหลือ 3,200นะครับ 3,200 ยังมีโอกาสแก้ตัวนะครับเพื่อนๆมา12หมุน นะครับลุ้นกันเบ็ดสูงจะจ่ายไหม โอ้โหว่าว2แบบนี้ โอ้โหมานี้อันตราย โอ้โห โอ้โห โอ้โห7หมุนว่าวหมดเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาไหมโอ้โหเซ็ตโจนี่ 14,000โอ้โห ตัวไฟแรงสุดตัวแพงสุดอีกแล้ว โอ้โห 14,574 ละก่อนหน้านี้ว่าวมาแล้วล้วนๆ7หมุน คิวอย่าหยุดเพื่อนอย่าหยุดให้ครบ 20,000 สองหมุนจ่ายน้อยโอ้โหอย่าบอกนะ โอ้โหไอสัตว์มาดอกเดียวจริงๆ โอ้ไม่เป็นไร 14,630 นะครับเพื่อน โอ้โห กำไรมึงหมื่นนะครับตีมกลมเพราะว่าตอนนี้ 17,850 ไงขาดเท่าไหร่วะ150นะครับ ครบ 18,000 นะครับทุน 8,000 นะครับเพื่อน โอ้นี้ดอกแรกนะที่จริงมันน่าจบตั้งแต่ไม้แรกกด 5,000 เหมือนกันเบ็ด70นะครับแต่ จ่ายแม่งก็ทุเรศเลยนะครับเพื่อน ไม้สองนะครับโอ้โหนะครับ พูดไม่ออกนะครับเพื่อนจ่ายตัวไฟตัวแพงหล่นอีกแล้วดอกนั้น 14,000 นะครับกำไร10,000มัน ใครจะว่าไงแล้วแต่นะครับกูไม่เล่นเพื่อความบันเทิงแน่นอนเราเล่นเพื่ออะไรนะครับคิดเอาง่ายๆการลงทุนนะครับการลงทุนได้แล้วควรเลิกนะครับหลายครั้งหลายครานะครับย้อนดูคลิปที่กูปั่นเสียปั่นเสียนะครับได้แล้วไม่ยอมหยุดนะครับสุดท้ายก็หมดนะครับเพื่อน อันนี้ทุน 10,000 ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อเลยนะครับเพื่อน เชื่อร้อยทั้งร้อยใครๆก็เตรียมตัวถอนนะครับเพื่อนพูดเต็มไม่ได้ไอสัตว์อันตราย dangerous ก็ก่อนจากไปนะครับฝากเพื่อนกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ